สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ แอดก็จะมาหวีดกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นโซโล่เดี่ยวโซโล่แรกของพี่ลิซ่าเลยนะคะ เมื่อประมาณวันที่ สิบสอง สิงหาเนี่ย วาย จี ทำการปล่อยโปสเตอร์ภาพแรกออกมานะคะ เป็นภาพเหมือนพี่ลิซ่านี่โดนมัดอยู่นะ เป็นภาพเลือนๆลางๆ ค่อนข้างเบลอๆอะไรประมาณเนี้ย วันที่ สิบห้า สิงหาคม ทางค่าย วาย จี ได้ปล่อยภาพโปสเตอร์ที่สอง และได้เผยชื่ออัลบั้มว่า ลาลิสา พร้อมกับปักวันที่ เอ็ม วี จะปล่อย คือวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา สิบเอ็ด โมงตรงของไทยเรานี่เอง คือแอดนี่กรี๊ดหนักมากเลยค่ะ เป็นที่ตั้งตารอของแอดจริงๆค่ะ และก็อีกนะ วันที่ สิบหก สิงหาเนี่ย ค่าย วาย จี นั้นได้เปิด พรีออเดอร์ อัลบั้มของพี่ลิซ่า ซึ่งยอด พรีออเดอร์ นี่คือถล่มทลายมากนะคะ คือแอดเนี่ยก็เป็นอีกคนที่อยากได้มากเลยค่ะ และวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ ทางค่าย วาย จี เนี่ยก็ได้ปล่อย visual teaser ออกมานะคะ เป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด วินั่นเอง คือตอนนั้นเนี่ยแอดกรีดบ้านแทบแตกเลยนะคะ คือมีความลึกลับน่าค้นหา ไหนจะสายฟ้าแลบที่ผ่าลงมา ทำให้บ่งบอกถึงความปังปังของพี่ลิซ่ามากเดียวเลยค่ะ และยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ล่าสุดในวันที่ สิบเก้า สิงหาตอนสี่ทุ่มเช่นเคย วาย จี ก็ได้ปล่อยภาพโปสเตอร์ ภาพที่สามมานะคะ แบบแอดพูดอะไรไม่ได้เยอะนะคะ คือแบบมองแค่นี้ก็รู้แล้วว่าต้องปัง ปังแน่นอนค่ะ และคาดเดาว่าทาง วาย จี น่าจะปล่อยอะไรมาให้เราได้ชมกันก่อนถึงวันปล่อยเพลงกันอีกนะแน่เลยค่ะ แอดเนี่ยตื่นเต้นมากที่สุดเลยตั้งตารอในที่สุดนะคะ วาย จี เนี่ยก็กำลังจะปล่อยเพลงโซโล่เดี่ยวของพี่ลิซ่าสักทีนะคะ เพราะอย่างที่รู้ๆกันนะคะว่า วาย จี เนี่ยเป็นนักดองเค็มในทีเดียวค่ะ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ก็ดูแลรักษาสุขภาพและสวมหน้ากากอนามัยเวลาไปไหนมาไหนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ